สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC น้องต้นข้าวนะ FC น้องต้นข้าวสุปรียา FC ทีธงธร ชาแนล นะครับ วันนี้ก็ มาตอนเช้านะครับ อากาศสบายสบายครับนะท้องฟ้าโปร่งโล่งแจ้งแสงแดดมาเต็มเลย <laughs> ใครที่จะรอแดดนะครับ จะทำเนื้อแดดเดียวหรือจะทำอะไรก็วันนี้ได้ที่เลยครับ แดดมาเต็มเลยครับ ท้องฟ้าโปร่ง นะก็น่าจะนะกลางวันไม่น่าจะมีฝน น่าจะได้ตากผ้าตากผ่อนเนาะตากอาหารเนาะ ถ้าจะทำเนื้อแดดเดียวปลาแดดเดียวก็ช่วงนี้คงเหมาะแหละนะครับ บรรยากาศต่างๆนะครับ หลังจากที่ ที่คำพูดเก่าๆนะที่พวกเราเคยได้ยินนะ ฟ้าหลังฝนนะฟ้าหลังฝนเนี่ยทุกอย่างมันก็จะฟ้าก็จะโล่งโปร่ง นะความสดชื่นก็จะกลับมา ก็เหมือนกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นใน บ้านเมืองเราในขณะนี้นะครับ ที่เรามีการ ปะทะในชายแดนกับเขมร <coughs> นะกับฮุนเซนนะครับ กับเขมรกับฮุนเซน พวกพ้องและบริวารของฮุนเซนเนี่ยกระบวนการโน่น่ากลัวมาก นะกระบวนการเขาเนี่ยโอ้โหมันนะครบวงจรนะ นะถ้าเป็นถ้าเป็นหนังจีนก็เรียกว่าพักมาร <laughs> สุดยอด <laughs> เออแต่ว่ามันก็ไม่สามารถที่จะมาทำลายความสุขของ นะพวกเราได้นะพวกเราได้ยาดีนะ นะพวกเราได้ยาดี นะมียาวิเศษนะครับเพื่อละลายความเครียดนะ <laughs> ความ ความเครียด จากเหตุการณ์ <coughs> บ้านเมือง นะไม่ว่าการเมืองภายในการเมืองในกับต่างประเทศนะชายแดนนะ เรามียาวิเศษกับเรามีเทพธิดาน้อยนะมีธิดาน้อยนะครับธิดาลูกทุ่งนะครับธิดาน้อยลูกทุ่ง นะต้นข้าวสุปรียานะ มาเยียวยา โอ้ช่วงนี้ถ้าผมนึกไม่ออกเลยนะนึกไม่ออกเลยว่าถ้าไม่มี นะปรากฏการณ์ เทพธิดาน้อยลูกทุ่งต้นข้าวสุปรียาเกิดมาในช่วงนี้นะครับ พวกเราจะไปคว้าเอาจุดไหนนะครับมาช่วยให้คลายเครียดได้ อันนี้คงไม่โอเวอร์เกินไปนะเพราะว่ามันเกิดขึ้นมาในช่วงนี้ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรที่จะมาช่วยทำให้ นะคนสูงวัยนะครับคนที่ผ่านโลกมามากมายอย่างพวกเราเราท่านท่านนะ นะจะไปเอามาเป็นตัวพอที่จะผ่อนคลายคลายเครียดได้นะ นะที่สำคัญนะครับน้องน้องขึ้นมานะถือว่า ปรากฏการณ์ต้นข้าวสุปรียาเกิดขึ้นมาในช่วงที่เหมาะเจาะมากเหมาะสมมาก <coughs> น่ามันเกิดขึ้นมาเหมือนฟ้าประทานนะเหมือนเทพประทานพร <laughs> เออต้องขอบคุณนะครับ รายการชิงเพลงดวลเออชิงทุนดวลเพลง ดวลเพลงชิงทุน <laughs> เออ ขอบคุณ commentator ทุกท่านนะครับ ที่ปั้นที่ชี้นะครับทำให้ ทำให้น้องต้นข้าวนะครับ ได้แชมป์ <coughs> ถ้าน้องต้นข้าวไปร้องแล้วก็ไม่ได้แชมป์เลยนี่ ก็คงไม่เป็นที่รู้จักหรอก แต่พอน้องต้นข้าวนะครับ ถูกเจียระไนโดย commentator ระดับของครูบาอาจารย์เป็นลูกทุ่งนะ อย่างคุณครูสลานะไทยตนาวุฒินะ หลายคนนะครับ ผู้หญิงผมจำไม่ได้ <coughs> อ่าก็จำชื่อไม่ได้จำคนได้นะ <laughs> แต่ผมจำชื่อไม่ได้ นะช่วยกล่อมเกลาช่วยชี้แนะ นะบอกว่าข้อบกพร่องมันนะขาดตรงไหนควรเติมตรงไหนมันเกินตรงไหนเนี่ย นี่คือประโยชน์นะครับ ประโยชน์ของการที่ นะศิลปินนะครับจะก่อนที่จะมาเป็นมืออาชีพเนี่ยก็ต้องไปผ่านเนี่ยเวทีอย่างเงี้ยแหละครับ เวทีประกวด ถ้าไปเจอรายการที่มี commentator ที่มีความรู้นะครับนะมีความรู้มีทักษะนะที่จะแนะนำนะมันก็ได้ประโยชน์ นะจะแพ้จะชนะจะชนะแต่มันจะได้มาก็คือได้ข้อ นะได้ข้อที่นะครับมันจะช่วยให้ นะมันจะช่วยให้เราได้ปรับปรุงตัวนะมันจะช่วยให้เราได้ปรับปรุงตัว นะก็จะทำให้คุณภาพของงานเราเนี่ยมันจะดีขึ้น นะมันจะดีกว่านะครับจะดีกว่า นะรายการที่เราคิดว่าตัวเองร้องดีนะไม่มีคนรู้นะก็เหมือนกับเราส่องกระจกนี่แหละ นะเราก็ดูได้เฉพาะข้างหน้าเรานะก็มองหาแต่เรื่องดีๆถ้ากระจกบานไหนที่ส่องแล้วหน้าตาไม่สวยก็ไม่อยากส่องใช่ไหม <laughs> เออก็เหมือนกับการที่เราเป็นศิลปินอยากเป็นศิลปินแต่ไม่ยอมให้คนไกลใครที่ คนอื่นก็ไม่แนะนำนะเป็นกระจกหกด้านนะเป็นเรื่องดีนะก็เลยได้เจรไนน้องต้นข้าวซึ่งมันเป็น พูดง่ายๆถ้าเป็นเพชรก็เป็นเพชรที่โอ้โหแน่นอนไม่มีรอยตำหนิ นะเพชรที่จากตมนั่นแหละแต่ว่ามันไม่มีรอยตำหนินะครับเพชรธรรมชาติ นะพอมาถูกเจรไนด้วย commentator เก่งๆหลายท่าน นะตั้งแต่โน้นแหละครับตั้งแต่ลุงโน้ตรายการ อะไรโน่นนะรายการ นะจำชื่อไม่ได้ซะแล้วเนี่ยมันแก่ซะแล้วเนี่ย <laughs> เออไม่ต้องคำนะครับไม่ต้องคำเด็กนู่นนะโอ้ไม่ใช่ธรรมดา นะคุณโน้ตเนี่ยคุณโน้ตเนี่ยเชิญยิ้มเนี่ยก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับที่เป็น commentator ก็เจียระไนมาเรื่อยๆนะครับน้องก็ <coughs> ด้วยพรสวรรค์พื้นฐานดีอยู่แล้วก็มาได้เจียระไนเสร็จแล้วน้องก็เลยโอเคเลย นะแล้วก็ได้ครูที่ครูที่เป็นธรรมชาติคือคุณย่านีใช่ไหมเคยเป็นนักร้องเนี่ย นะก็มีพื้นฐาน <coughs> ทำให้พวกเราได้น้องต้นข้าวขึ้นมา น้องต้นข้าวนี่เขามีเอกลักษณ์แล้วก็ หมายความว่าเขาเกิดมาเนี่ยมันเหมือนกับคุณสมบัติของเขามาพร้อม นะมาพร้อมเหลือแต่การเจียระไน รอเวลาและการเจียระไนใช่ไหมพอมาถึงเนี่ยโอ้ยครับเว้ย <laughs> เออต้องขอบคุณครับที่มีที่วันนั้นน้องหลงเนื้อเพลงอ่าถ้าน้องไม่หลงเนื้อเพลงนะ น่าหนูไม่รู้เนี่ยนะครับถ้าไม่หลงเนื้อเพลงนั้นนะครับ พวกเราจะไม่ได้สัมผัสลีลาการร้องการแสดงออก ของน้องต้นข้าวเหมือนทุกวันเนี้ยนะเราจะไม่ได้ตักตวงความสุขในช่วงนี้ได้เลย เพราะน้องก็ต้องอยู่นะครับต้องเข้าไปบันทึกนะรายการก็รักษาแชมป์หมุนลวงล้ออยู่นั่นแหละ เราก็จะได้ดูได้เห็นแต่เวลาเป็นเพลงที่น้องร้องได้ในรายการใช่ไหม เราก็จะไม่เห็นลีลาการที่ออกมาความสามารถที่น้องพัฒนาเองน้องที่มีอยู่แล้วนะ <coughs> ได้แสดงออกทำให้เห็นพ่อพ่อแม่แม่หน้าเวทีเห็นไหมมีความสุขไหม โอ้โหเห็นคนสูงวัยครับมีตั้งแต่รุ่นสี่สิบห้าสิบขึ้นไปอะนะครับ <laughs> เต้นเลย เออเหมือนกับฟัง เหมือนกับบรรยากาศหน้าเวทีตอนที่พุ่มพวงดวงจันทร์ก็ร้องเพลงนะ โอ้โห มีมีความสุขมากมันดึงมันดึงภาพอดีตดีๆขึ้นมาได้ นะเห็นหลายๆอย่างนะครับที่น้องแสดงออกนะมันชื่นชมนะครับชื่นใจ นะรู้จักหยอกล้อรู้จัก entertain นะครับให้นะครับให้แฟนๆนะครับให้ เอฟ ซี มีส่วนร่วม นะส่วนร่วมนะครับน้องจะโอ้โหมีส่วนร่วมน้องเก่งมากเก่งมากนะครับนะเก่งเกินวัย นะดีกว่านะผู้ใหญ่โอ้โหหลายคนนะ <laughs> ดีกว่าศิลปินมืออาชีพหลายคนนะ <laughs> โอ้การที่ทำให้ใกล้ชิดกับแฟนๆนะครับนะ เอฟ ซี เนี่ย ใกล้ชิดแล้วก็ เอฟ ซี ของต้นข้าวเนี่ยมีตั้งแต่วัยเด็กนะเห็นไหมเด็กๆที่เรียกต้นข้าวต้นข้าวนะ <laughs> เออแล้วก็คนที่พวก เอฟ ซี สูงวัยเป็นไงแม่อยู่นี่ลูกแม่อยู่นี่ลูกเห็นไหม <laughs> แล้วน้องต้นข้าวก็ให้ไม่ไม่ได้เลือกนะครับไม่ได้เลือก นะไม่ได้เลือกว่าจะเอาเฉพาะคนที่มีอะไรมาให้ไม่นะครับน้องให้ นะน้องครบ เอฟ ซี ด้านซ้ายเสร็จด้านขวารอหน่อยตรงกลางเป็นไงนะ น่านั่นแหละน้องมี ก่อนที่จะมีซาวน้องก็เล่นกับหน้าเวที น่าเห็นภาพหนึ่งดีใจเหลือเกินผมดีใจกับน้องนะ น่าที่มี เอฟ ซี รอที่จะให้แหวนนั่นน่ะน่าสวมแหวนหน้าเวทีเลย โอ้นั่นนะครับเป็นภาพที่น้องก็โอ้นะก็ถือว่านะโชคดีนะครับแต่กว่าที่น้องจะเดินมาถึงตรงนี้ได้ก็ โอ้ผ่านมาไม่ใช่ธรรมดานะดีใจครับที่เห็นน้องได้พักผ่อน <coughs> ในช่วงนี้เห็นน้องได้พักผ่อนน้องก็โพสต์ว่าน้องทำหน้าที่เรียน น้องได้พักผ่อน เพราะว่า คอนเสิร์ตครั้งสุดท้ายนะครับก่อนจะสุดท้ายนะครับมัน เสียงของน้องเริ่มล้าครับ มีอาการเหนื่อยล้า นะการเหนื่อยล้าแล้วก็ มันจะทำให้เสียงของน้องออกไม่เต็มที่ นะแล้วก็ถ้าใช้อะไรเนี่ยไม่ว่าเครื่องจักรเครื่องยนต์แหละถ้ามันใช้ <laughs> เกิน เกินกำลังเนี่ยนะครับมันจะมันจะทำเสื่อมให้มันจะทำให้เสื่อมง่ายของที่ดีมันจะเสียได้ง่ายนะพูดยังไง ก็ดีใจนะครับน้องได้พักผ่อนน้องก็ไปทำหน้าที่เรียนพักผ่อนด้วยนะครับได้รีแลกซ์กับเพื่อนๆด้วย นะได้พักนะหลอดเสียงลอยหลอดลม นะไม่ต้องไปหามรุ่งหามค่ำนะสักหน่อยนะครับก็ดีใจนะครับนะเราก็จะได้ นะมีความสุขกับน้องไปอีกนานนะครับนะของดีๆอย่างนี้เราต้องช่วยกันอนุรักษ์ไว้นานๆนะยังไงถ้าใครยังไม่ได้ไปนะเข้าไปนะครับกดติดตามน้องนะในช่อง นะ YouTube ของน้องนะนะก็ไปกดติดตามนะครับ นะชื่อน้องนะครับชื่อที่ในนะใน YouTube ของน้องก็ใช้ชื่อต้นข้าวสุปรียา Official นะพิมพ์เข้าไปนะครับมีผู้ติดตามหมื่นกว่าแล้วนะครับนะ นั่นแหละนะครับเราก็ไปติดตามน้องให้กำลังใจน้องนะเวลาน้องไลฟ์สดเห็นไหมครับเนี่ยครั้งสุดท้ายเนี่ยมีผู้เข้าไปชมในไลฟ์สดเนี่ยเป็นหมื่นนะ เออไม่ใช่ธรรมดานะครับเนี่ยซึ่งวันนั้นนะครับมีคนเข้าไปชมเป็นหมื่นเลย เนี่ยถ้าน้องเปิดไลฟ์สดนะทำไลฟ์สดเองนะ นะมี อี พี สองขึ้นมาเนี่ยผมว่าโอ้คนเข้าตรึมเลยครับไม่แพ้วงใหญ่ๆเลยละ <laughs> ไม่แพ้วง <laughs> เออดนตรีที่มีลูกสมาชิกเป็น นะเป็นร้อยเป็นพันนะแน่นอนนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ ก็ฝากให้คุณครูนิวกับย่านีได้คุยกันกับฝ่ายจัดการนะแล้วก็วงดนตรีที่เข้าขาน้องที่สุดนี่เนี่ย ผมยังมองเห็นวงสอนสุพรรณอยู่นะ นะสอนสุพรรณโชว์นะครับที่เล่นดนตรีเนี่ยเข้าขากับน้องมาก นะแต่วงอื่นๆเนี่ยผมก็ก็ดีอยู่แต่มันไม่เข้าขากันเท่าไหร่นะครับเพราะว่าการเสียงดนตรีนี่เครื่องเป่าเครื่อง นะเครื่องดีเครื่องสายเนี่ยนะครับแล้วก็จังหวะมันไม่แน่น นะอันนี้ก็ต้องฝากไว้กันแล้วกันนะครับถ้าหากว่าจะไลฟ์สดก็เอาวงดนตรีที่มันเข้าขากับน้องมาเล่นหน่อย นะครับก็จะทำให้เกิดบรรยากาศที่ดีนะครับฝากไว้นะครับนะรักน้องต้นข้าวก็รักให้นานๆ <laughs> ช่วยกันสนับสนุนน้องนะครับขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แหละนะครับพูดถึง นะน้องต้นข้าวแล้วมันยิ้มได้นะครับมีความสุขครับนะอย่าลืมนะครับขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ขอบคุณครับสวัสดีครับพบกันใหม่ในไลฟ์หน้าครับในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ